ขออนุญาตนะฮะ เขาบอก คำถามบางคำถามเนี่ย ซ้ำๆซากๆนะฮะ ผมก็บอกว่าซ้ำเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้เราเนี่ยได้เข้าใจธรรมะเข้าใจความเป็นตัวเป็นตน มากขึ้น ไม่ทราบว่าจะถูกหรือผิดนะ
ค่ะไม่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จไปที่ใด พระองค์ตรัสเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือเปล่า ซ้ำไหม ถ้าไม่ให้พูดเรื่องนี้จะให้พูดเรื่องอะไร กำลังเห็นแท้ๆอย่างนี้ค่ะแล้วก็รู้ว่ายากแสนยากกว่าที่จะรู้ตรงเห็นและเข้าใจเห็นจริงๆว่าเป็นธาตุรู้ซึ่งไม่มีรูปร่างเลยนะคะ สักนิดเดียวก็ไม่มีที่จะเป็นแข็งหรือเป็นเสียงหรือจะเป็นกลิ่นอะไร ลองคิดถึงธาตุนั้น เหมือนโลกนี้ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่มีธาตุรู้เกิดขึ้น ขณะนั้นจึงจะสามารถรู้ว่านี่แหละความหมายของธาตุรู้ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่นแต่เป็นธาตุรู้ที่กำลังรู้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นยังคงมีความสงสัยแน่นอนนะคะวิจิกิจฉาในภาษาบาลีหมายความว่าไม่แน่ใจว่า ขณะนี้ค่ะเข้าใจสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยแค่ไหนเช่นเห็นกำลังมีแท้ๆเนี่ยแล้วก็บอกว่าเห็นเป็นธาตุรู้ ฟังได้ภาษาไทยเข้าใจแต่ความเป็นธาตุไม่ปรากฏ และความเป็นธาตุรู้ซึ่งขณะนั้นต้องไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยทั้งสิ้นนอกจากธาตุรู้ เพราะฉะนั้นแต่ละคำเนี่ยค่ะก็ลึกซึ้งนะคะแล้วก็ต้องค่อยๆชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นเราฟังแล้วก็ลืมแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะฟังเช้า สายก็ลืม หรือพอจบวิทยุที่ฟังก็ลืมเป็นเรื่องอื่นทันทีนะคะไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายค่ำเด็ก ลืมทั้งนั้นจึงต้องฟังอีก ฟังอีกฟังอีกเพื่อที่จะได้เป็นปัจจัยปรุงแต่งให้เข้าใจมั่นคงขึ้นเพราะว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นที่บอกว่าซ้ำซากเข้าใจแค่ไหน ต้องซ้ำจนกระทั่งแม้เดี๋ยวนี้นะคะเห็นเป็นธาตุรู้ พูดไปอีกกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะก็เพื่อที่จะให้ค่อยๆเข้าใจเห็นที่กำลังเห็น เพราะขณะนี้นะคะมีเห็นได้ยินว่าเห็นเป็นธาตุรู้แต่ยังไม่ได้เข้าใจ เห็นที่กำลังเห็น เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงขั้นนั้นนะคะต้องเป็นปัญญาอีกขั้นหนึ่งซึ่งเป็นปฏิปัตติ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเป็นไปตามลำดับปริยัติฟังพระพุทธพจน์คำของพระองค์ไม่ใช่ฟังเฉยๆนะคะรอบรู้ในคำนั้นทุกคำและก็สอดคล้องกันด้วยเช่นธรรมะรอบรู้ว่าเป็นธรรมะ ก็ไม่มีเรา ถ้ารอบรู้จริงๆไม่มีเราแล้วเป็นอะไรก็สามารถที่จะกล่าวถึงได้นะคะแต่ยังไม่ถึงขณะนี้เดี๋ยวนี้เพียงแต่เอ่ยชื่อถ้ากล่าวถึงจิตพูดได้จิตมีเท่าไหร่กี่ประเภทนะคะแต่ยังไม่ถึงจิตเดี๋ยวนี้ซึ่งกำลังเกิดดับทำกิจเห็นบ้างได้ยินบ้างเพียงแต่ว่ากำลังพูดเรื่องราวของจิต พูดถึงเจตสิกสภาพธรรมะที่เกิดกับจิตนะคะโลภะก็มีพูดถึงโลภะมีตั้งหลายชื่ออาสา ความหวัง นะคะก็เป็นโลภะต่างๆเหล่านี้ค่ะให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าแม้เพียงหวังโลภะแล้ว แค่หวังนิดเดียวนะคะก็โลภะแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราพูดถึงสิ่งนี้บ่อยๆเพราะว่ามีสิ่งนี้ทั้งวันตลอดเวลาทุกอย่างเป็นธรรมะก็ไม่เคยรู้เพราะฉะนั้นฟังเพื่อให้ถึงสภาพที่กำลังมีขณะนั้นเป็นความเข้าใจที่ มั่นคงว่านั่นไม่ใช่เราแต่เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นจากปริยัติซึ่งรอบรู้และสอดคล้องกันทั้งหมดนะคะก็จะเป็นปัจจัยให้สติสัมปชัญญะเกิดขึ้นเป็นปฏิปติซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าไปปฏิบัติธรรมะ แต่ความจริง ต้องเป็นปัญญาซึ่งอาศัยการฟังแล้วเข้าใจนะคะในความเป็นอนัตตาถ้าในความเป็นอนัตตาเนี่ยไม่ได้หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยจะไปไหนล่ะคะไปทำไมด้านหวังละ แต่ว่าโดยความเป็นอนัตตาถ้ามีความเข้าใจ ที่สามารถจะถึงการรู้เฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นปฏิปติก็ต้องโดยความเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นหนทางนี้นะคะเป็น ทางไปสู่ความไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเราโดยตลอดฟังธรรมะเพื่อละค่ะเพื่อละความไม่รู้ซึ่งทำให้เกิดความต้องการและความยึดมั่นว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นอีกคำหนึ่งของภิกขุ ซึ่งหมายความถึงภิกษุนะคะไม่ทราบมีใครฟังหรือเปล่าเมื่อเช้านี้ ภิกขุ คือผู้ที่ รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏเพื่อดับกิเลส ถูกต้องไหมคะ มิฉะนั้นจะเป็นภิกขุทำไม
ขออนุญาตอีกนิดนะฮะคือ การอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยคำแต่ละคำที่ออก ที่ในหนังสือเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้หมดนะถ้ามาสนทนาธรรมเนี่ย จากท่านอาจารย์หรือวิทยากรเนี่ย จะได้ความรู้มากขึ้นอีกโขเลยนะฮะ
ค่ะเพราะเหตุว่าการอ่านหนังสือนะคะเข้าใจตรงนี้เท่าที่ได้ส่งแสดงไว้ตรงนี้
เพราะว่าแต่ละคำเนี่ยมัน กระจายได้เยอะฮะ
และก็อ่านต่อไปอีกก็เจอความหมายที่กว้างขวางออกไปอีกของคำที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นเพราะฉะนั้นยิ่งอ่านมากยิ่งเข้าใจมากนะคะก็ ทันทีที่ได้ยินได้ฟังก็รู้ความลึกซึ้งของคำนั้น เพราะเหตุว่าเราไม่สามารถที่จะกล่าวถึงพระธรรมที่ทรงแสดง 45 พรรษา หรือว่าแม้แต่พระสูตรเดียวโดยความละเอียดอย่างยิ่งเพียงในเวลาที่จำกัดนะคะ แต่จากการที่ได้ฟังตรงนี้เข้าใจตรงนี้ พอไปพบข้อความอื่นขยายความเข้าใจตรงนี้ให้ละเอียดและกว้างขวางลึกซึ้งขึ้น เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะรู้ว่าเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนี่ไม่พอ ต้องมากกว่านี้อีกค่ะ
แต่ความจำ อ่านก่อนอ่านที่หลังมันก็ลืม อ่านก่อน มันก็เลยทำให้สู้มาฟังดีกว่าฮะ ว่าจะได้เป็นการกระตุ้นให้เรารู้ว่า ความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันเป็นยังไงอัตตากับ
ค่ะ
อนัตตามันเป็นยังไง แต่ถ้าอ่านหนังสืออย่างเดียวก็เป็นตัวเป็นตนตลอด ความเป็น
ตามอัธยาศัยนะคะ
อนัตตาเนี่ยมันก็ มีแต่มันน้อยฮะ
เป็นไงคะ
คืออ่านหนังสือเนี่ยมันก็เหมือนจะ ไม่มีท่านอาจารย์คอยกระตุ้นว่า บ่อยๆว่า นี่นะเป็นอนัตตานะอะไรพวกนี้ฮะ เป็นตัวเพราะความเป็นตัวเป็นตนถึงจะมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์อย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ เพราะว่ายังไม่มั่นคงในคำว่าธรรมะ ถ้ามั่นคงนะคะ แค่ได้ยินธรรมะรู้เลยว่าอนัตตาทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำใดที่ได้ตรัสไว้แล้วค่ะ ถึงแม้ว่า จะได้ยิน ไม่บ่อย แต่มีความเข้าใจมั่นคง เพราะเคยได้ฟังมาจนกระทั่งมั่นคงว่า พอพูดถึงธรรมะก็คือไม่ใช่เรา ไม่ว่าจะอ่านข้อความในพระสูตรทั้งหมดนะคะ เรื่องของใครทั้งหมดก็ตาม ธรรมะทั้งนั้น เป็นแต่ละธาตุ ซึ่งจำเป็นต้องใช้ชื่อเพื่อให้รู้ว่าหมายความถึงธรรมะใด เพราะฉะนั้นการฟังบ่อยๆนะคะ ก็ทำให้มีความเข้าใจมั่นคงขึ้นไม่ลืม เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้ามีความเข้าใจนะคะ ในความเป็นธรรมะอย่างมั่นคงว่าไม่ใช่เรา การศึกษาพระวินัยพระสูตรพระวิธรรมก็สอดคล้องกันว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง ที่กล่าวถึง กุศลบ้างอกุศลบ้าง เพื่อขณะนั้นจะไม่ใช่เราที่กำลังอ่าน แต่กำลังเข้าใจธรรมะที่อ่าน
ไม่ใช่เราที่กำลังอ่านแล้วก็
ค่ะ
ในหนังสือในพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่ คนสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นพระราชาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เป็นสภาพธรรมะ
เพราะฉะนั้นละเอียดมากนะคะ ว่าทันทีที่เห็นสภาพธรรมะที่มีจริงดับแล้วเนี่ยใครรู้ เร็วสุดที่จะประมาณได้ จนกว่าสภาพธรรมะนั้นจะเกิดดับ ปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างสันฐานใช้คำว่านิมิตตะ เพราะฉะนั้นคำว่านิมิตมีความหมายหลายอย่างนะคะอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ปรากฏเป็นรูปร่างสันฐาน ให้รู้ได้โดยอาการนั้นเป็นปัญญติ ทีละเล็กทีละน้อยมาจนกระทั่งรู้ว่านั่นอะไร ถึงแม้ว่าไม่เรียกชื่อนะคะแต่ก็รู้ งูเห็นนกก็รู้ เราเห็น ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าสิ่งนั้นถูกเห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหมคะไม่ต้องใช้คำใดๆเลยก็ได้แต่ที่ใช้คำ ให้ เข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นทุกคำเนี่ยเป็นไปตามความหมายของสิ่งที่มีในขณะนั้น เป็นภาวะของสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยศึกษาทีละคำให้เข้าใจชัดเจนนะคะ ว่าสภาพธรรมะสั้นมากสุดที่จะประมาณได้ขณะนี้รู้หรือเปล่าว่าประมาณจิตไม่ได้เลยเพราะว่ากว่าจะเป็นหนึ่งคนกว่าจะเป็นหนึ่งโต๊ะกว่าจะเป็นหนึ่งดอกไม้กว่าจะเป็นหนึ่งถ้วยแก้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะอาศัยจิตที่เกิดดับสืบต่อจนกว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นปรากฏเป็นนิมิตตะรูปร่างต่างๆซึ่งความจริงก็เหมือนกับการแกว่งก้านธูปที่จุดแล้วนะคะหนึ่งดอกให้เป็นวงกลมก็จะเห็นแสงไฟที่เป็นวงกลมแต่เป็นอย่างนั้นลวงหรือเปล่าเพราะต้องมีทีละหนึ่งขณะที่เกิดดับสืบต่ออย่างเร็วเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือจิตก็เหมือนนายมายากลเกิดดับสืบต่อนะคะรู้สิ่งที่ปรากฏจนกระทั่งเป็นนิมิตสันฐานให้จำได้ให้รู้ได้เป็นบัญญัติขึ้นมาว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เพราะฉะนั้นอย่างเสียงเนี่ยค่ะสูงสูงต่ำต่ำแต่ละชาติแต่ละภาษาก็เป็นเสียงหมดใช่ไหมคะแต่ละเสียง สามารถที่จะนำมาซึ่งบัญญัติให้รู้ว่าหมายความถึงอะไร เพราะฉะนั้นคำว่าบัญญัติก็คือรู้ได้โดยอาการนั้นๆของสิ่งที่ปรากฏเป็นนิมิต เพราะฉะนั้นนิมิตนี่มีทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกาย ธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดค่ะฟังแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองทีละคำให้มั่นคง ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ปะปนกันอีก